พี่น้อง <laughs> ได้กินถั่วมีฝักเดียว ยาว แค่นี้แหละปีนี้ โอ้ย แอบ นี่ อีกฝักหนึ่ง <laughs> โอ้ย ได้กินเยอะเนี่ย นี่ พี่น้อง ยอดถั่ว <laughs> ยอดมะระ ยังหลายเลย เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อ มาอีกแล้วพี่น้อง นี่ ข้าวโพดข้าวเหนียว ผสมสีม่วงขาว เดี๋ยวจะมาแกะให้ดู พี่น้อง ข้าวโพดข้าวเหนียวผสมเนี่ย เห็นไหม ออกสีม่วง โอ้ งาม ฟักแรก <laughs> นี่ เก็บฝักสีม่วงมาดา ผสมกัน พี่น้อง น่ากินไหมพี่น้อง ฉันเก็บผักในสวนนี่ พูนตะกร้าโจโก้เลย